เขาบอกให้รอพี่ก็รอช่างภาพ
อ๋อยังไม่เอาครับ
พร้อมเนาะ อ่ะครับเป็นไงบ้างช่วงนี้เริ่มถ่ายได้ยังละครของเรา
ถ่ายแล้วครับผมตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณ3คิวแล้วครับแต่ว่า มีเหตุการณ์โควิดเข้ามาเลยอาจจะทำให้ต้องพักกองไปก่อนแต่ก็น่าจะเริ่มกลับมาถ่ายช่วงประมาณต้นเดือนหน้าครับ
สามคิวสามสามครั้งสามครั้ง
ใช่ครับของตัวผมเองนะครับ
เป็นไงบ้างกับการทำงานเออเป็นไงบ้างกับการทำงานกับซีรีส์แล้วพอมาต้องมาถ่ายทำละครจริงๆสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่ายากขึ้นครับเพราะว่าการทำงานอะไรหลายๆอย่างพวกทั้งเนื้อเรื่องด้วยพวกตัวละครอะไรพวกนี้ด้วยมันจะมีความโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ค่อนข้างจะไกลไกลกับตัวเรามากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ต้องศึกษาทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยครับ
แต่บทของเราเหมือนเป็นช่างแต่งหน้าเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ก็จริงจริงๆก็ไม่ได้ไกลเรามากเลยครับแต่แค่เราไม่ได้มีพื้นฐานในด้านนี้ด้วยครับ
ต้องหัดทุกวันไหม
เออ
ช่วงแรกๆครับช่วงเวิร์กช็อปแรกๆตอนนั้นก็ซ้อมทุกวันอยู่เหมือนกันครับแต่
ฝึกมือชินมือยังเริ่มชินมือยัง
ก็พอได้นะครับ
เออ
ได้มีโอกาสเข้าฉากกับพี่เจนี่
ได้เข้าไปประมาณ2ซีนครับ
อืม
น่าจะ2ซีน
เป็นไงฮะการทำงานกับพี่เจ
ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มันเป็นซีนเล็กๆเฉยๆครับก็เลยยังไม่ได้แบบวัดความสามารถอะไรมากครับผมแต่ว่าพอพวกซีนใหญ่ๆซีนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเล่นกับพี่ๆคนอื่นครับก็สนุกดี
อันนี้มันถ่ายไปได้สักพักแล้วใช่ไหมแล้วมันต้องเบรกกองแล้ว
ใช่ครับ
กังวลเรื่องความ continue ไหมหรือว่าอาจจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
continue ไหมก็ต้องอ่านบททำการบ้านเรื่อยๆครับเราจะได้ไม่ลืมด้วยครับ
อืม
อย่างนี้ด้วยสถานการณ์โควิดมันต้องเลื่อนคิวอะไรอย่างงี้ยุ่งยาก
คิวมันจะชนกันไหมอะไรอ๋ย่างเงี้ยแบบ
อ อ คิวเหรอครับ
เออคิวงานอีเวนต์งานละครอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็ เราก็พยายามจะหาคิวที่มันแบบลงตัวที่สุดครับผมเพื่อจะได้แบบไม่กระทบงานที่มีคิวอยู่แล้วด้วยกับงานที่แบบเพิ่งเลื่อนไปอะไรเงี้ยครับ
และอันนี้ที่กองที่หยุดไปโควิดใช่ไหม
อะไรนะครับ
กองที่หยุด
กองที่หยุดไปเพราะโควิด
ใช่ครับเพราะโควิดครับ
เออได้เห็นกำหนดมันถึงเมื่อไหร่อะครับ
ก็จริงๆต้นเดือนหน้าก็เริ่มกลับมาถ่ายแล้วครับ
ก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนิดนึงกระแสเราก็ไม่เบาในต่างประเทศถึงขั้นมีชื่อสะพานมาแล้ว
แล้วครับ
ที่เวียดนามค่ะยังไงครับ
อ๋อ ครับผมก็ดีใจดีใจก่อนแล้วกันก็ดีใจที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขานึกถึงเราเวลาที่เขาอยากจะทำอะไรให้กับชุมชนหรือว่าทำอะไรให้กับสังคมอะไรพวกเนี้ยพี่ๆเขาก็จะนึกถึงเราเป็นอย่างแรกแล้วก็เหมือนกับจะใช้ชื่อเราเนี่ยเป็น head เกือบทุกงานเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับที่ให้การสนับสนุนกันในตรงนี้นะครับ
ตกใจไหมครับจริงๆสะพานเป็นชื่อ
ตกใจ ตกใจครับผมเพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีแบบสะพานชื่อกลัฟคณาวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แปลกดีครับแต่ก็น่ารัก
ถือเป็นชิ้นใหญ่เลยไหมอันนี้แบบ
โอ้ใหญ่มากครับไม่เคยได้ของขวัญใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนะครับ
มีโอกาสถาม แฟนๆคลับไหมว่าใช้งบไปประมาณไปหมดทั้งหมดเท่าไหร่
โอ้ไม่กล้าถามครับผม
แต่ก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสะพานเป็นยังไง
เห็นแล้วครับ เห็นเรียบร้อยแล้วครับผม
มีสะพานเป็นชื่อของตัวเแล้วในอนาคตจะ
เป็นไงฮะ
มีอะไรอีกไหมที่ใหญ่กว่านี้
เอาเป็นอะไรดีครับ
เตรียมมีลุ้นไหม
หอคอยอย่างเงี้ยครับ
เออ
หอคอยกลัฟคณาวุฒิ <laughs> อะไรแบบนั้นก็ไม่แน่ครับรอดูครับ
จริงๆแล้วแฟนคลับเราในเวียดนามเยอะขนาดไหนอะครับมันถึงไปขั้นถึงแบบว่าระดมทางสร้างทำสะพานได้เลย
โอ้ก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่น่าจะร่วมกันหลายๆบ้านครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับที่เวียดนามก็มีหลายบ้านเหมือนกันพี่ๆเขาก็แบบคอยช่วยๆกัน
แฟนคลับจากเมืองไทยไปร่วมด้วยไหมครับ
มีครับมี
โซนอื่นๆล่ะครับโซนอื่นในเอเชียจะมีแบบว่า มีอะไรอีกไหม
อันนี้ก็
มีหลุดมาบ้างไหมพวกโซนอื่นอะไร
ยังไม่รู้เลยครับตอนนี้ก็รอดูต่อไปแล้วกันผมไม่รู้ว่าพี่ๆเขาจะเอาโปรเจกต์อะไรมาเซอร์ไพรส์ผมอีกครับ
สมมติว่ามีโอกาสไปเวียดนามสักครั้งจะไปเยี่ยมไหมสะพานชื่อเรา
ไปแน่นอนครับผมคิดว่าสะพานมันได้ใช้ประโยชน์จริงๆด้วยเพราะมันเป็นสะพานข้ามชุมชนด้วยครับ
มีแบบว่ามีคน inbox มาขอบคุณเราบ้างไหมเรื่องแบบว่ามีแบบว่า
อะไรนะครับ
message มาส่งมาถึงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
message inbox มาขอบคุณว่าเราขอบคุณเราอะไรอย่างเงี้ย
โห เยอะมากครับผมเยอะมากๆแต่ว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปเปิดอ่านครับ <laughs> เดี๋ยวกลัวอ่านคนนึงเราต้องอ่านทุกคนไง
อ๋อกลัวน้อยใจน้อยใจกันไม่ทั่วถึง
อ่ะใช่ใช่ใช่เราก็มองแบบเห็นข้างนอกก็เห็นแหละครับว่าพี่ๆแฟนคลับเขาส่งมา
แต่ก็เห็นทุกข้อความเนาะอะไร
ใช่ครับ
ที่มีประเด็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีเพจหนึ่งอะไรเงี้ยออกมาแบบว่าเหมือน
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่พระเอกยิ้มหวานหน้าขาวตี๋อะไรประมาณเนี้ยเออพูดถึงว่าเฮ้ยเรื่องการทำงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามีคนจัดแจงมีอะไรอย่างเงี้ยคนมันเลยมองว่าอุ้ยเป็นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบมีดราม่ามา
คนไปโฟกัสที่ว่าเรายิ้มหวานไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมขาวไหมครับ ผมตี๋ไหมครับ
เออ
ก็ ไม่รู้ครับแต่ไม่น่าใช่ครับ
เวลามีแบบดราม่ามากราฟซีเรียสไหมว่าเขาจะมองเรา
เออเวลามีข่าวแบบเนี้ย
ก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วก็ตัวเราทำอะไรบ้างตัวเราเป็นยังไงมีนิสัยอะไรยังไงถ้า ไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสครับผม
แต่เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กลัฟโดยตรงเขาโยงไปยังคนรอบข้างตลอดเวลาเลยว่าผู้จัดการเรื่องเยอะมากไอ้โน่นไอ้นี่อะไร
อ่า
อะไรนะครับ
เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กลัฟโดยตรงเขาโยงไป
โยงไปที่คนรอบข้างตัวเอง
คน
คนรอบ
อะไร
รอบข้าง
ข้างอะไรแบบนี้กลัฟซีเรียสไหมต้องคุยกับคนรอบข้างไหมว่าเออเนี่ยทำไมพี่เขาถึงโดนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสคุย
เอาจริงๆถ้าเป็นข่าวพวกดราม่าอะไรพวกเนี้ยครับผมเราจะไม่ค่อยเอาไปพูดกับคนอื่นเท่าไหร่
อ่า
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงด้วยเราก็เลือกที่จะเงียบๆไว้ดีกว่า
อย่างกราฟเองมี mindset ที่จะแบบข้ามดราม่าแต่ละดราม่ายังไงบ้าง
จัดการจัดการของตัวเองยังไงบ้าง
ของผมนะครับผมดีที่ว่าผมเป็นเด็กที่ มันดีหรือเปล่าครับกับเด็กที่ไม่คิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับผม
คิดบวกคิดบวก
ใช่เป็นเด็กคิดบวกด้วยมั้งครับผมเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นดราม่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็แค่แก้ไขแต่อะไรที่ไม่จริงเราก็แค่ปล่อยผ่านแค่นั้น
แต่เราก็ยืนยันว่าไอ้ ความเรื่องมากของผู้จัดการอะไรเงี้ยไม่เป็น
เอาไม่เอาพี่เบสนี่เรื่องมากเหรอครับ ยังเรื่องมากเหรอครับเนี่ย
เออ
ยอมมากๆนะพี่เบส
บางทีเราโดนโยงโดนมาอะไรอย่างงี้บ่อยๆเรารู้สึกแบบว่านอยๆ fail ๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
นอย fail ไหมก็ไม่ครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยการที่แบบคนที่เขาเอาเราไปโยงเงี้ยอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกก็อย่างน้อยเราก็ยังมีคนนึกถึงเราอยู่
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีคนรู้จักกลัฟคณาวุฒิอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
โอเคเนาะ
ปีนี้นอกจากงานละครแล้วมีงานอย่างอื่นให้ติดตามอีกไหมลูก
ได้ครับ ก็จะมีเป็นมิวสิกวิดีโอครับผมก็น่าจะฉายเดือนหน้าครับแล้วก็เป็นผลงานละครนั่นแหละครับผมส่วนที่เหลือก็รอติดตามครับ
มิวสิกวิดีโอนี่เป็นของใครยังไง
ยังบอกไม่ได้ดีกว่าครับ
แต่
รอติดตามดีกว่าครับ
คือไปถ่ายมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
ปรุง
<laughs>
อ๋อหลุด
เราเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนมีข่าวกระแสมาแล้ว
มันหลุดออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือเปล่าครับ
เออตอนนี้พูดได้ยัง
พูดได้ยัง
พูดได้ไหมครับพี่
พูดได้แล้ว
มีการภาพมา
รอดีกว่าครับแต่ว่าก็ นั่นแหละครับ
มีแน่นอน
คือพี่ใหญ่ก็เปรยๆมาแล้ว
ใช่ครับผมแต่ว่าพวกตัวละครอะไรพวกนี้ก็อาจจะยังไม่ได้100%ว่าจะมีใครบ้างนะครับ
คือเรายังไม่รู้ว่าจะมีใครมาร่วมงานกันบ้างแต่ที่แน่ๆเรามีได้เราแน่นอน
ใช่หรือเปล่าครับ อาจจะตัดผมออกก็ได้นะครับ
แล้วเราตื่นเต้นไหมครับกับการที่จะวัดผมว่าเราได้ทำงานเรื่องนี้จริงๆ
โอ้ตื่นเต้นครับเพราะว่าอย่างแรกเลยก็อย่างสุภาพบุรุษจุฑาเทพในภาคแรกก็แบบโอ้โหประสบความสำเร็จล้นหลามมากพี่ๆนักแสดงพระเอกนางเอกทุกคนก็คือดังทุกๆคนเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนิยายเรื่องนี้เหมือนกันครับผม
ถ้าโอกาสจริงๆได้เล่นนี่เราต้องเตรียมพร้อมขนาดไหนลูกคุณชายนะ
โอ้ใช่ครับมันติดตรงที่เป็นลูกคุณชายเนี่ยแหละครับผมซึ่งผมต้องไปดูด้วยว่าลูกคุณชายเนี่ยเขาเป็นยังไงครับ
ความราชนิกูลเนาะ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีบุคลิกความเป็นคุณชายเท่าไหร่ครับ
กระแสข่าวที่มาบอกถ้าครับได้เล่นเนี่ยเขาวางไว้เลยว่าจะเป็นลูกของเจมส์จิกับเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด่นด้วย
โอ้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ
ไอ้รอลุ้นเนาะ
ครับผมรอลุ้นครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ได้ความติดตามครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวซับหน้าก่อนนะลูกก่อนเสิร์ฟ
ได้ครับร้อนมากเลยครับ
พี่เบคค่ะเอากระดาษทิชชู่มา